สวัสดีค่ะ ชื่อบีบีมนะคะ วันนี้มาทำเป็น RedTouch Pro Laser ค่ะ ก็มีปัญหาในเรื่องของพวกรอยดำรอยแดงจากสิวค่ะ ค่ะ ได้ยินมาว่าเป็น Laser ตัวใหม่ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
หมอแนะนำเนี่ยหมออาจจะแนะนำไปในเชิงปรับสีผิวให้สว่าง แล้วก็ทำให้มันดูสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็น Program RedTouch Pro ของเรานะ ซึ่งก็จะช่วยทำให้การลดเม็ดสีเมลานินได้ทำให้สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้น รวมถึงกระชับรูขุมขนบริเวณหน้าแก้มได้ด้วย
Don't you try me, I want some more. Don't you play me, we on the floor. Don't you try me, I want some more. Don't you try me, I want some more.
สบายมากเลยค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลยชิลมากเกือบหลับ ก็รู้สึกว่าหน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ พวกแบบว่ารอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ต้อง RedTouch Pro Laser ตัวนี้เลยค่ะ ที่ Reva Clinic ค่ะ
No, they say less. My kid, my.